โอ้โหตัวนี้ไม่ไซส์อีกแล้วนะครับนี่ วิ่งเลยนะครับ กินทุกไม้นะครับนะนะ โอ้กัดโอ้โหตัวนี้ก็มีไซส์นะครับ โอ้โห อยู่ลึกนะครับทั้งนั้นนะตัวใหญ่อยู่ลึกนะครับกินลึกด้วยนะครับโอ้โหนี่ เก็บนะครับนะนะ ปลาช่อนก็มาเรื่อยๆนะครับกับ งานไม้นะครับนะนะครับผมเห็นไอ้โดขึ้นนะครับผมก็เลยเอาเหยื่อยางตีนะครับนี่นะครับ โหเป็นผลนะครับสองไม้นะครับกัดเลยนะครับ
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องน้าเตี้ย fishing easy คนตกปลาบ้าเบ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพานานะนะครับมาตกปลากระสูบนะครับตกปลาช่อนนะครับสภาพหมายอยู่ด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่นี่ได้ยินข่าวว่ามีปลากระสูบกับปลาช่อนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ไปครับนะนะ ไปดูกันนะครับไปครับลุยครับ
มีกัดนะครับเนี่ยโอ้ติดแล้วติดแล้วนะครับนี่มาแล้วโอ้ มาแล้วนะครับนี่นะครับ มีไซส์นะครับ สู้เบ็ดดีอยู่นะครับโอ้โห โอเคนะครับ ได้ผลนะครับเขาอยู่ตามป่านี้นะครับนี่นะครับ อืม เก็บนะครับนะนะครับ นี่นะครับ ตัวสวยอยู่นะครับ โอเคนะครับเก็บนะครับ ชมตัวต่อไปเลยนะครับ เห็นปลากระสูบกัดลูกปลาอยู่นะครับนะนะ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับ ว่าจะกัดไหมนะครับ โอ้มาแล้วนะครับนี่ อืม เข้าป่าไปเลย โหอ้วนตุ๊บนะครับนี่ มาแล้วโอ้โหครับมาแล้วนี่ โอ้ ตัวนี้นะครับ สู้เบ็ดดีมากครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ดูอีกรอบนะครับ โอ้มาแล้วนี่โอ้ไปนู่นเลย สู้เบ็ดดีมากครับนะโอ้โห มีไซส์นะครับตัวนี้ โอ้โหดีใกล้ฝั่งนะครับนี่นะครับโอ้โหตัวเบลเลอร์นะครับ เก็บนะครับนะนะ กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้นี่ ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้เอามาแล้วนี่ นี่ โอ้โห ตรงนี้วันนี้น่าจะเดือดนะครับนี่ ยกกันเลย นี่ เก็บนะครับ ถ้าไปอยู่ตรงนู้นน่าจะดีนะครับตรงนี้ต้นไม้บังนะครับ ตามมาแล้วโอ้นี่ไง โอ้โห กินทุกไม้นะครับ โอ้ ต้องรีบเอาขึ้นนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้นี่ตามซ้ำตามมาซ้ำนะครับ โอ้ โห คันงงเลยนะครับนี่ โอ้เก็บนะครับ โอ้ เอาหลุดเลย ไปแล้ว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  ไปแล้ว โอ้ เก็บนะครับนะ ได้เยอะอยู่นะครับนี่นะครับในถังนะครับ โอเคนะครับ โอ้ติดเลยนี่ไง เหยื่อตกปุ๊บมาเลยนะครับโอ้ โอ้นี่จะกระโดดข้ามมาเลย โอ้ โอเค เก็บนะครับเริ่มกินลึกนะครับ เริ่มกินน้ำตรงน้ำลึกๆนะครับปล่อยน้ำปล่อยจมนิดนึงแล้วกัน เอา กินป่าหญ้าเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ตีหญ้ามาด้วย โอ้ดูแล โอ้ นี่นะครับ เก็บนะครับผมนิดเดียวปากจะฉีก กัดตรงนี้ดีกว่านะครับ โอ้กระตุกกระตุกซ้ำๆโอ้โหโอ้โหตัวนี้มีไซส์เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห แรงนี้มาก อือหือ ขึ้นฝั่งเลยดีกว่าโอ้โหตัวนี้ใหญ่นะครับ โอ้โห เก็บนะครับนะนะ นี่นะครับเก็บนะครับ ลองไวๆดูครับเร็วๆดู เอาติดตัวเล็กนะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ปล่อยดีกว่านะครับ เราได้เยอะแล้วนะครับปล่อยนะครับ โอเคไป โอ้โหตัวนี้ไม่ไซส์อีกแล้วนะครับนี่ วิ่งเลยนะครับ โอ้ โห ติดอะไรเนี่ย ติดไม้หรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกนะว่าติดไม้เหยื่อไปเลยนะเนี่ย โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วนี่ โอ้โห แรงนี้อยู่นะครับ โอ้โหมีไซส์อีกแล้วนะครับ มีไซส์อีกแล้วเกือบโอ้ยนี่จะปากแค่ฉีกนะครับ นี่นะครับเก็บนะครับ เอามาแล้วโอ้โหตัวนี้ก็มีไซส์เหมือนกันนะครับ โอ้ นี่ ตัวนี้ก็มีไซส์อีกแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับ เก็บนะครับ เขาชอบกัดตรงป่าหญ้านี่นะครับ ดักลูกปลาดักกินลูกปลาตรงป่าหญ้านี่ครับโอ้ตามแล้วตามแล้ว โอ้มาแล้วนี่ โอ้หลุด โอ้โหหลุดมาเลย เอาตัวนี้ซ้ำอีกตัวเล็ก ตัวใหญ่หลุดไปแล้วตัวเล็ก กลับมากินนะครับ ตัวที่ปล่อยนะครับ เก็บบ้างปล่อยบ้างนะครับตอนนี้เล็กอยู่นะครับปล่อยนะครับ เห็นตัวหนึ่งอยู่นู่นนะครับ กัดลูกปลาอยู่นู่นนะครับ ลองตีดูนะครับ โอ้มีนี่โอ้โห น่าจะมีหลายตัวนะครับนี่ กัดสองทีนะไม่ติดนะครับ ตีใหม่รอบหนึ่ง ไปจมสักก่อน โอเค เอาเอานี่เหมือนกันมีเหมือนกันนะครับ โอ้วิ่งมานี่เลย โอ้ตามมาแล้ว ขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวหลุดนะครับนี่โอ้ หมุนมาเลย นี่นะครับ เก็บนะครับนะนะ ชมตัวต่อไปเลยนะครับ โอ้โหเสียงกัดลูกปลา กัดลูกปลาดีอยู่นะครับ ปล่อยให้ลึกๆหน่อยทั้งนั้น เริ่มระแวงเยอะแล้ว โอ้กัดโอ้โหตัวนี้ก็มีไซส์นะครับ โอ้โห อยู่ลึกนะครับทั้งนั้นนะตัวใหญ่อยู่ลึกนะครับ โอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่นะครับนี่เขาอยู่ลึกนะครับตัวใหญ่นะครับ อยู่ลึกแล้วกิน โอ้กินลึกด้วยนะครับโอ้นี่ เก็บนะครับนะนะ โอ้ โอ้โหลื่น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 โอ้ตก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  ลื่นนะครับเมื่อกี้ ชมยาวๆเลยดีกว่านะครับ นี่ ปล่อยลึก ปล่อยลึก กัดนะครับกัดอยู่นะครับ ตามมาไม่เอา อ๋อ เหยื่อเขาไม่นี่นะครับนี่เบ็ด พับก็ไปหา เหลื่อมนะครับตีใหม่นะครับ ปล่อยจมนิดนึงนะครับ โอ้ โอ้ ตรงนี้มีไซส์ตลอดนะครับ ถ้าปล่อยจมนะครับปล่อยลึกๆนะครับ โอ้ โอ้ มีไซส์อีกแล้วนะครับนี่นะครับ เก็บนะครับ ระวังหน่อยลื่นนะครับ เออนี่นะครับโอ้เยอะแล้วนะครับ โอ้ยฝาหลุดเลย ปิดเลย ยังเดือดอยู่เหมือนเดิมนะครับนะนะ ปล่อยให้จมนะครับ ตัวใหญ่ชอบกินลึกๆนะครับ กัดนะครับแต่ไม่โดนนะครับ ตามมาตามมาแล้วโอ้ตัวเล็กนะครับนี่ อ๋อเหมือนเดิมนะครับปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับตอนนี้ ไม่ช้ำมากนะครับ ปล่อยจมลึกๆสักหน่อยนะครับ โอ้มาแล้วนะครับ อย่าเข้าไปยะอย่าเข้าไปยะโอ้มาแล้ว ต้องเก็บไวๆนะครับไม่งั้นเข้าป่าหญ้านะครับ อ๋อ โอเคนะครับ นี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับ เก็บนะครับ โอ้ เพื่อนหมดแล้ว โอ้มาแล้วครับ อืม โอ้ โห ขาดมั้งนี่ อยู่ลึกเลยนะครับ สายกำมะพันซะด้วยดิ อะไรเนี่ย ยังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะครับปลา ต้องได้ลงนะครับตัวนี้นะครับ ถอดออกเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เก็บนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ดีนะครับที่ไม่หลุดนะครับนี่ เก็บนะครับ โอ้กัดแล้วนะครับนี่ ขึ้นนี่เลย โอ้เกี่ยวหญ้า ออกมาแล้ว ลากขึ้นฝั่งเลย <laughs> ลากขึ้นฝั่งเลยนะครับนี่นะครับเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับนี่เก็บนะครับ โอ้ โอ้ไปแล้ว โหดนะครับวันนี้โหดนะครับ ลองปล่อยจมตรงนู้นดูนะครับ เอา กินลึกนะครับนี่ โอ้มาแล้วนะครับ หลุดแล้ว นี่ โอ้ใสตึงๆทั้งนั้นนะครับวันนี้นะครับ เก็บนะครับ ที่ตรงนู้นดูบ้าง ไปชมใกล้ๆนะครับ โอ้กินอยู่ไกลเลย โอ้ มีไซส์เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า มีไซส์เหมือนเดิมนะครับ โอ้ ขึ้นฝั่งเลยดีกว่า เอาเกี่ยวแล้ว อุ้ยปลาอะไรเนี่ย ปลาหมอตะกับครับดูที่ ปลาหมอช้างเหยียบกินเหลื่อมนะครับ โอ้โห เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ กินอยู่ไกลเลยนะครับ ด้านหลังก็กัดเอ้ามาแล้ว ตัวเล็กนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวเล็กๆอย่างนี้ปล่อยนะครับวันนี้นะครับ ได้ตัวใหญ่ๆเยอะแล้วนะครับ เก็บบ้างปล่อยบ้างนะครับ หืมปลากัดลูกปลาเต็มเลยนะครับ เอา กระตุกกินเลยนะครับ ผมกระตุกคันนะครับเมื่อกี้นี่โอ้โห กระตุกก็กินเลย อ้าว นี่นะครับ กรอมาเฉยๆไม่เอานะครับกระตุกก็กินนะครับ เก็บนะครับ เริ่มระแวงนะครับก็เลยกระตุกนะครับ ค่อยกินนะครับ กระตุกดูบ้างนะครับ เอากินจริงๆด้วยครับกระตุกค่อยกินนะครับโอ้โห เดี๋ยวนี้ก็มีไซส์อีกแล้วนะครับ อ๋อชอบกระตุกนี่เองนะครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ <laughs> นี่โอ้ขันจะหักเอา นี่ โอ้โห ชอบกระตุกก็ไม่บอกนะครับ เก็บนะครับ อุ้ยลงลงลง นี่ มาแล้วครับนะนี่ ตัวแรกนะครับปลาช่อนนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้กล้องเป็นไรนะครับ โอเคนะครับ เก็บนะครับ พักยกปลากระสูบนะครับมาจัดปลาช่อนต่อนะครับ ปลากระสูบไม่ค่อยเอาแล้วนะครับมาตกปลาช่อนนะครับตัวนี้อ้วนตุ๊บเลยนะครับ โอ้ กับงานไม้นะครับ กบไม้นะครับ เก็บนะครับนะนะครับอ้วนเลยตัวนี้นะครับ ปลาช่อนก็มาเรื่อยๆนะครับกับ งานไม้นะครับผม กบกระโดดงานไม้นะครับกบตัวเล็กๆนะครับนี่ครับ อ๋อเก็บนะครับนะนะ โอ้โหปลาช่อนตัวนี้นะครับ กินลูกปลาเข้าไปอ้วนตุ๊บเลยนะครับ เก็บนะครับนะนะครับ ถึงจะตัวเล็กๆนะครับแต่ก็อ้วนตุ๊บเลยนะครับ กับงานไม้นะครับ เก็บนะครับผม นะนะครับผมเห็นไอ้โดขึ้นนะครับผมก็เลยเอาเหยื่อยางตีนะครับนี่นะครับ โหเป็นผลนะครับสองไม้นะครับกัดเลยนะครับ โห วันนี้หมานอยู่นะครับ ได้ทั้งช่อนชะโดแล้วก็กระสูบนะครับ โอเคนะครับ ไอโดตัวที่สองนะครับนะนะตัวนี้นะครับทะลุเพดานเลยนะครับโอ้โหนะครับวัดโหดนะครับ เหยื่อยางนะครับนี่ โอเคนะครับเก็บนะครับตามตัวต่อไปเลยนะครับกำลังจะมืดแล้วนะครับนี่ โอเคนะครับ ไอโดตัวที่สามมาแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับตามตัวต่อไปเลยนะครับ มาอีกตัวนะครับนะนะ โอ้ไอโดเล็กนะครับ เก็บนะครับนะนะไปกลับบ้านครับ นี่นะครับนานาผลงานวันนี้นะครับ กระสูบนะครับ กระสูบได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็จะมีปลาหมอตะกับนะครับกินเหลื่อมนะครับ นี่ แล้วก็ทีเด็ดนี่นะครับ ทั้งปลาช่อนนะครับชะโดนะครับไปแล้วโอ้ กระโดดไปแล้วนะครับ ปลาชะโดสี่ตัวนะครับปลาช่อนแปดตัวนะครับ เก็บก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับโอ้นี่นี่ดิดินี่ โอ้ ปลาชะโดนะครับมีไซส์ป๊อกนะครับไซส์เล็กนะครับพอได้ดึงอยู่นะครับ วันนี้เอาเหยื่อยางไปด้วยนะครับ กับหมายนี้นะครับได้ปลาสี่ชนิดเลยนะครับมีกระสูบนะครับนี่นะครับไซส์ใหญ่อยู่นะครับ นะครับแล้วก็มีหมอตะกับสองนะครับมีช่อนสามแล้วก็ชะโดสี่นะครับกับไม้เดียวนะครับหนึ่งไม้นะครับได้สี่ชนิดเลยวันนี้นะครับหมานอยู่นะครับโอเคนะครับนะนะ ผมนะครับน้าเตี้ย fishing easy คนตกปลาบ้าเบ็ดนะครับฝากนะนะนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ